โอเคนะครับ วันนี้เราจะไปในโลก3หลังจากที่เราบอกว่าในคลิปที่แล้ว เราจะไปโลก3กัน เราจะทำภารกิจต่างๆ เพื่อไปในโลก3ก่อนจะไปดูยังมีผู้ชมที่ยังไม่ได้ติดตามฝากกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อมุ่งหน้าสู่ 1,000 sub ลุยกันเลย ก็กราบสวัสดีวัยรุ่น Roblox กันทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Blox Fruits กันนั่นเอง วันนี้เรา จะไปโลก3กันนั่นเอง หลังจากที่ผมได้ไปดูคลิปสอนมานะ แรกเขาก็ต้องมารับ quest ไอ้ตัวนี้ แล้วก็ ต้องไป ฆ่าไอ้พวกโจรสลัด ที่เป็นลูกน้องของไอ้พวก โดฟาบิโก้นั่นเองไป ลูกน้องมันจะอยู่ตรงแถวตรงนี้นะ มาจากหน้าเกาะก็น่าจะอยู่ทางขวานะนี่เป็นบ้านตรงนี้ติด กับภูเขา ไป น่าจะเป็นตัวนี้แหละ เดี๋ยวลองฆ่ามันให้ดูสักตัว เปิดฮาคิก่อน นี่ฮาคิกอกเรา เนี่ยใช่ด้วย ฆ่าได้2ตัวแล้วไป หลังจากนี้เราก็ต้องฆ่ามันให้ครบ50ตัวนะ เราถึงจะไปโลก3ได้แต่มันมีภารกิจหลายภารกิจเลย ต้องไปทำก็ ต้องไปฆ่านี่ก่อนนะ ฆ่าไอ้พวกโดฟาเมโก้แล้วก็ลูกน้องมันให้หมด ถึงเราจะไปโลก3กันได้นั่นเอง ไปแล้วจากนี้เราก็ ฆ่ามันให้ครบ50ตัวกันไปเลย โอเคนะครับตอนนี้ก็เหลือประมาณอีก3ตัวสุดท้ายแล้วไปเหลือ2ตัวสุดท้ายแล้วเร็ว1ตัวสุดท้ายเราจะครบภารกิจกันแล้วเย้ และตอนนี้ภารกิจเราก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วไปเราอย่างที่เราได้ไปดูคลิปมา มันต้องไป จุดรับ quest ที่เดิมที่เราไปรับ quest กันมานะ นี่มาเลยที่เดิม แล้วเขาก็จะบอกอะไรสักอย่าง ทำได้ดีตอนนี้เพื่อผู้นำของพวกเขาตามมาและเอาชนะ เจเรมี่ผู้ใช้ผลอะไรเนี่ยสไปซ์ อะไรสักอย่าง เราต้องไปฆ่า ไอ้บอสไอ้ตรงนี้นะอยู่ใกล้กันเลยกับไอ้ปะแกะ แต่มันจะอยู่บนภูเขา นู้นลูกนู้น ไปดีกว่าไป เราไปดูว่ามันเกิดหรือเปล่านะ โอเคนะครับตอนนี้เหมือนว่าโรงงานจะเกิดขออนุญาตแวะมาตีโรงงานก่อนแล้วกัน เพื่อมันจะ drop ผลนะเพราะเราอนาคตเราก็ต้องใช้ เพราะว่าเราต้องไปแลกเพื่อเปิดประตูโดฟามิงโกอีกนะ ไปตีตีตีเฮ้ยครึ่งหลอดแล้ว โอ้มีคนด้วยอุ้ยเลือดเราลดเยอะเลยโอ้ตาย จะได้หรือเปล่าวะเนี่ย ถ้าไม่ได้เราก็ไม่เป็นไรเราไม่ซีเรียส ตายแล้วนี่ไงเจอคน โหเขาได้ผลเลยอ่ะโอ้เกลือ ไปดีกว่าเราไปดูภารกิจเราดีกว่าไป โอเคนะครับหลังจากที่ผมได้รีเซิร์ฟหาอย่าง เหน็ดเหนื่อยตอนนี้ผมก็เจอบอสแล้วนะครับน่าจะเป็นบอสตัวนี้แหละ ชื่อใช่ด้วยนะน่าจะใช่เจเรมี่ แล้วผมก็ฆ่ามันเรียบร้อยนี่ไง แล้วก็จะมีข้อความอะไรสักอย่าง เราก็ทำตามในคลิปอย่างเดียวเลย ผมจำได้เขาบอกว่าถ้าฆ่าตรงนี้เสร็จแล้วใช่ปะ แล้วก็มาตรงไอ้นี่ต่อนี่ข้างบนนี้ แล้วมันจะมีใส่โค้ดอะไรสักอย่างนั่นเอง นี่ไง นี่ไงแล้วเราก็มาถึงแล้วอุ้ยต้องเป็นโค้ด เป็นโค้ดอะไรสักอย่าง ขออนุญาต ถ่ายเก็บไว้แป๊บหนึ่งนะครับผมโอเคนะครับหลังจากที่เราถ่ายเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเราก็ ไปตรงไอ้นี่นะเหลืองๆกลมๆนี่ เรียกว่าอะไรไม่รู้อ่ะ น่าเป็นจุดไอ้เนี่ย ที่เขาไว้ PVP กันอะ แบบ เข้าหัวจะไม่เสียนะตรงนี้ ผมก็ไม่รู้อะไรมากคร่าวๆ รู้ก็คร่าวๆนี่ไง นี่ไงแล้วมันก็จะให้ใส่ไหมโค้ดตรงนี้ แล้วก็ใส่เรียงตามที่เรา อันเมื่อกี้เลยของเราอะ ของเรามันจะเป็นอันไหนวะนี่ของเรานี้ หนึ่งละ แล้วก็ยึกยักยึกยัก ไหนว่ายึกยักยึกยัก อันนี้ ก็ อันนี้ ก็เป็นคล้ายๆเป็นตัว Z คล้ายๆตัว Z ไหนวะ อ๋อนี่ไงนี่ แล้วก็ตัว M ตัว M อยู่ไหนนี่ตัว M อยู่นี่ ปั๊บ ได้ดีแล้วก็ตัว F นี่ไงอยู่หน้ากันเลย แล้วก็ ตัว N แล้วก็คล้ายๆตัว B ตัว N นี่ไงตัว N ตัว H ดิมันตัว H มากกว่านี่แล้วก็นี่สุดท้าย เย้ แล้วก็ ได้หมวกมานะ ไหนวะ เน่ ตรงนี้ แล้วก็เราก็ต้องมารับ quest กับบอสตัวนี้เองอะไรนี่ ฉันยุ่งอยู่ฉัน มาถึงเวลเจ้าชนะเอา ยังไงนี่ เหมือนว่าเรา ต้องไป ฆ่าไอ้นี่หรอ ลืมไปเราต้องไปฆ่าโดฟามิโก้นั่นเอง ถ้าจำไม่ผิดนะ ต้องใช้ผล ที่มีราคาแบบหนึ่ง เท่าไหร่นี่แหละ1 ล้านน่าจะ1 ล้านนะดู ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกัน โอเคนะครับตอนนี้เราก็มาถึงข้างบนไปที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ต้องมาคุยกันนี่นะเราต้องถือผลราคาหลักล้านอันนี้ผลอะไรนี่ ผลไหนบ้างว่ามีราคาหลักล้านผลนี้น่าจะแพงสุด นี่ผลแมงม่า ไป วินี้ไม่ได้กินสิ พูดกับมัน โอ้ยมันเป็นเฮ้ยมันยังแบบ ผลราคาไม่แพงพอ เดี๋ยวเราจะไป สุ่มผลกันเลย บอกเลยว่าสุ่มทีเดียว ได้แน่นอน ขอได้ไหมราคาหลักล้านไปดวงเราดีอยู่แล้ว โอ้ผล dark ผล dark มันมีผลอะไรหลักล้านบ้างนี่ โอเคนะครับตอนนี้เรากลับมาที่ ตรงนี้ที่เดิม นี่ไงเราไม่ต้องการมันเพราะว่า เรายังไม่ต้องการ นั่นเอง เอาไปเลย คุณได้รับสิทธิ์ แล้วเราก็เข้าไปข้างใน เอาไม่เกิด เร็ว แต่ถ้าเรารีเซิร์ฟมันจะ กลับมาได้หรือเปล่าวะ โอเคนะครับตอนนี้เรารีเซิร์ฟมันเป็นที่เรียบร้อย นี่ไงตอนนี้เราก็ เจอบอส เป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่น่าจะ easy นะ เพราะเราโหดอยู่แล้วไง เราได้ทุกตัวดูดิโอ้โหเลือดไหลเป็นน้ำ นี้ชิล ไปเสร็จเดียว ชิลจัด อันนี้เราน่าจะไปโลก3กันได้แหละแล้วเราจะกลับไปคุยที่ ตรงนี้กันนะครับไอ้ตรงที่มันเอาไว้ PVP กันนั่นเองโอเคตอนนี้เราก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เราก็ไม่รีรอ คุยไปเลย ไป โอ้ยขอให้เราว้ามาไหนนี่ ต้องสู้กับไอ้นี่หรอ มาสิเคยโกงซะที่ไหนอะ บอส ไอ้บอสน่าโง่ มาเหอะมาเหอะ มาเหอะมาเหอะ อ่ะ เอาเลยจังหวะนี้สู้กับ The Boss กับ ไก่ ถือโยรุ เหมือนว่าตอนนี้เราจะ คุยกับ แอดมินเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ มันเขาจะส่งข้อความหรือจดหมายมาหาเราเลยตอนนี้เพื่อนรักของฉัน เหมือนว่าเราจะ ไปโลก3กันได้เลยนะครับไปเลยเราไปดูกันว่า เราไปโลก3กันได้หรือยังนะ โอเคครับตอนนี้เราก็มาถึงที่คุยไปโลก3ไปที่เรียบร้อยแล้วมันเขาจะให้เราไปแล้วนะจ๊ะนี่ไง มาเร็ว มาเร็ว เหมือนเราจะดูคลิปจากคนอื่นมาเยอะนะว่าโลก3มัน โหดไลกับ พลทหารใหม่นั่นเอง มาเร็ว เย้ โอเคนะครับตอนนี้เราก็สำรวจโลก3มาเป็นเพียงแค่นี้พอเดี๋ยวเราจะมาต่อกันคลิปหน้าเลย โอเคคลิปนี้ น่าจะมีเพียงเท่านี้แหละเดี๋ยวเราจะมาต่อกันคลิปหน้าใครอยากให้มีคลิปไวๆก็ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ถึงครบ 1,000 กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม